ของตัวเองเลยอะ เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำนะสำหรับตัวเองอ่ะ โอ้ my god Oh my god Oh my god Oh my god โอเค มีรหัส อ่ะ เป็นหม้อ Oh my god อยู่ด้วย
หมายเลขต่อไปได้แก่
เจ็ดสิบแปดครับ
ของครูเท อ่าดีใจใหญ่เลยค่ะ ไปบัวแรกกับขนมปังคุณครูได้นะคะ ครูเทป ทำไมครูเทปออกเร็วจังเลยอ่ะ ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดนะคะ ไม่ต้องแกะเลยอันนี้ โอ้ยขนลุกเลย ไม่ใช่เทมโพลีนนะคะอย่าไปกระโดดเล่นนะคะไม่ใช่เทมโพลีนนะคะเป็นหมอน
หมายเลขสามสิบครับ
หมายเลขสามสิบค่ะ จะได้ของคอปเตอร์หรือเปล่านะ อ้าวมาแล้วค่ะออมบุญเขาอาจจะใส่หมูมาก็ได้นะคะ
ของอุ้มครับของอุ้มของอุ้ม
หมูสามของอุ้มบุญหมูสามชั้นมาก็ได้นะ หรือว่าน้ำจิ้มคะ ตะเกียบหรือเปล่าตะเกียบหรือเปล่า หมูกระทะไง
ขอบคุณครับ
โอ้คุ้มค่ากับการรอคอย
หมายเลขเจ็ดสิบห้าครับ
หมายเลขเจ็ดสิบห้า ของใครคะ
เต้ยครับเต้ย
เต้ยโอ้ยส่วนสูงมาวัดกันเลยไหมล่ะร้อยแปดสิบก็ร้อยแปดสิบเถอะเจอเต้ยเป็นไงล่ะ โอ้ยสงสารอุ้มบุญจังเลยอ่ะ เอาเก้าอี้ไหมอุ้มครูว่าต้องใช้เก้าอี้แน่นอน อุ้ย เฮ้ยอุ้มเอาก็คุ้มค่าเปลี่ยนกับครูได้กับขนมปังครูสิ เต้ยเต้ย
หมายเลขหกสิบสามครับ
ว้าวได้ของดาวโรงเรียนจริงๆอันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยปิงปองไม่ต้องคุกเข่านะย่อเฉยๆก็พอ เฮ้ยอย่าเขินนะอย่ามัวอย่าตีลังกากลับไปนะอย่ากลิ้งนะเต้ยเดิน เต้ยเดินนะอย่ากลิ้งเอ้ยว่าไม่ได้นะ
หมายเลข หกสิบหกครับ
หมายเลขหกสิบหกค่ะ <laughs> ของน้องเพชรนะอู้แฟชั่นก็มานะ เกาหลีญี่ปุ่นก็แพ้เพชรนะงานนี้ เจอไหมล่ะ เห็นไหมแบ็คพิงก็แบ็คพิงเถอะ เจอเพชรปันลักเป็นไงล่ะ โอ้ ผู้นำเทรนนะคะ ครูประจำชั้นดูไว้นะคะ ปีหน้าเทรนนี้นะคะ
หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
F F ครู ซี เอฟ ถุงเท้าค่ะ สุดอีเดียว
ปามี่ปามี่ครับ
ปามี
ปามี่ปสี่ครับ เชิญครับ
สูงเท่ากันเลยนะ อ่ะนักเรียน หันความสนใจมาที่กล่องของขวัญนะคะ นิวเยียอย่าเพิ่งนอนนะคะ นิวเยียตอนนี้เป็นเวลากลางวันนะคะ เวลานอน ของค้างคาวนะคะ ตอนนี้
หมายเลข หกสิบแปดครับ
หกสิบแปดนะคะ ของซีหรือเปล่าซีซี เธอใส่ห่อเลหรือเปล่านี่ ยืนรอๆเดินหน้ามาอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะมันมันชิดไปไหมน่ะ เดินหน้าหนึ่งอ่าโอเค ยิ้มทีเต็มใจกว่านั้นเขาสวย ท่องไว้ในใจเขาสวย ตอนนี้นะคะอ่าเราก็จะไลฟ์สดนะคะ คนก็จะเห็นทั่วโลกฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่องครูแม็กช่องอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
หมายเลขเจ็ดสิบครับ
หมายเลขเจ็ดสิบอย่าบอกนะว่าได้ของอาโนนี่ฮาเลยนะ
เป็นของน้องสโนว์นะครับ
อาสโนไม่อยู่เดี๋ยวพี่ปิงปองมอบเลยอุ๊ย ปิงปองมอบอุ๊ยเสื้อเหมือนนัดกันใส่ขยับมาค่ะเฮ้ยเตยก็เตยเหรอวะเตยก็สู้สี่ไม่ได้นะอาร์กิดหุย กรีดอ่ะ
อย่าเพิ่งแกะนะครับ ของขวัญอย่าเพิ่งแกะนะครับ
เก็บไว้เก็บไว้ปหก จับจับให้น้องสโนด้วยไหมนี่ เอ้ย
หมายเลขสิบแปดครับ
สิบแปดค่ะหมายเลขสิบแปด ออมเหรอ
เป็นของออม
ออมบุญออมบุญมา ออมบุญเขาใส่หม้อหมูกระทะมานะคะเพราะว่าพี่เขาใส่หมูไปแล้วห้าโลแล้วเมื่อกี้ครูเทปได้แบกกลับบ้านไม่ไหว ยิ้มค่ะออมยิ้มอย่าร้องไห้ลูกยิ้มไม่ต้องซื้อ เอาให้เอาให้น้องสโน ของขวัญอย่าเพิ่งแกะนะคะ อย่าเพิ่งแกะใครแกะนะ
หมายเลขห้าสิบสามครับห้าสิบสาม
ดูหมายเลขด้วย
ของมะนาว
มะนาว อ่ะ มาค่ะยิ้มสวยๆออมยิ้มออมออมร้องไห้ทำไมออม ออมยิ้มเอา อุ้ม น้องคือว่ายิ้ม เอายังมาหลอด คุณอ่ะ
หมายเลขหกสิบสองครับ
หกสิบสองค่ะ ของโอมนะคะโอมปหกอันนี้สูสีนะคะ
อ๋อของพี่โอมนะครับ
หมายถึงว่า เนื้อคู่ นี่แหละค่ะ
หมายเลขเจ็ดสิบหกนะครับ
เจ็ดสิบหกนะคะ จับใหม่ไม่ได้ค่ะจับใหม่
ฟันนี่ ฟันนี่ครับ
ฝันดีฝันดีปหนึ่ง
ฟันนี่ฟันนี่ฟันนี่น้องฟันนี่ครับมามอบให้พี่เขาเร็ว
ฝัน ฝันดีมามอบ ฝันดี ปิยกุล มอบให้ พี่โอมฝันดียิ้มนั่นแหละพระนเรศวรองค์ที่สามสิบแปดนะคะ ภาคภาคไหนก็ไม่รู้ เอาเอาลงต่ำนิดนึงน้องไม่ถึงนะให้น้องตัวเล็ก ฝันดีอธิษฐานเอาอะไร ได้ของคุณอ่ะ
ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้า
เหมือนโชคเหมือนบุญหล่นทับ อย่าดูถูกสินค้าของคุณนะของของคุณนะ เบนซ์ป
เบนครับน้องเบน
สอง เบนซ์เบนซ์ อ้าวฝันดีจับได้รถเบนซ์ทีนี้ทำไงเอากลับบ้านไงคะ เบนซ์เดินเร็วๆค่ะเดินเร็วๆทำเวลา อย่าทำเหมือนเสียใจค่ะเราต้องดีใจอ่ามอบเบนซ์มอบให้น้องเอาหันของขวัญออกมา ขยับมาหาครูโอ๊คค่ะขยับมาหาครูโอ๊คเดินมาอีกนิดนึง ปอเช่หนูยังไม่จับหนูนั่งลงก่อนปอเช่กับอแมนดา ไปเบนจับ
เบนมา
อย่าบอกนะว่าได้ของครูประจำชั้นเธออิ่มเลยนะ
หมายเลขหกสิบเอ็ดครับ
หมายเลขหกสิบเอ็ด
พระนายเจ้านายครับเจ้านายมา
พระนาย พระนายสืบศรีนะคะ หันหน้ามาหากล้องสิลูกขยับมามาหาครูเพชรนี่ฝั่งครูเพชรนิดนึง พระนายเอาแมสออกสิ ยิ้ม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  ยิ้มสิพระนายจะเศร้าทำไม มองกล้องค่ะสติลูก
อ่ะพระนายจับครับต่อไป
อ่ะพระนายไปจับไปเบนซ์เข้าไป
เอาเป็น
ใครที่ยังไม่ได้จับนะคะให้ฟังหมายเลขของตัวเองดีๆ
หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดค่ะ
น้องมังกร
มังกร นักฟุตบอลครึ่งท่อนนะคะ ท่อนหนึ่งจำศีลน้ำท่วมนะคะ
เออมังกรจับต่อเลยครับ
ยังพี่ไม่รู้พี่ไม่ได้จับหรอก พี่ไม่ได้มีจับ
หมายเลขหกครับ
หมายเลขหกค่ะ กองน่าจะอยู่ฝั่งนี้
น้องน้ำใสครับ
น้ำใสปหนึ่งค่ะใกล้ๆเรานี่เอง มังกรทำหน้าให้มันดีใจกว่านั้น ยิ้ม ยิ้ม น้ำใสยิ้ม อ่าน้ำใสไปจับฉลากต่อค่ะ
หมายเลขสี่สิบสองครับ
หมายเลขสี่สิบสอง ของใครกีตาร์เหรอ กีตาร์อยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ของใคร
กีตาร์มามอบสิโอ้นี่แหละไม่สนใจ ไม่เขียนชื่อเหรอลูก เกือบแล้วนะเกือบได้ไปดูดวงหาแล้วนะนี่เจ้าของน่ะ อายิ้ม อากีตาร์จับหมายเลขต่อค่ะ อย่าเพิ่งแกะกล่องของขวัญนะคะ
หมายเลขสามสิบสองครับ
สามสิบสองค่ะ สี่สิบสองแรกกับสามสิบสอง
เขาถูกไหมเขาถูกไหม
ของใครคะปลายปลายปลายปอลิโอของเรานะคะ บ้านเสือนะคะค่ายบ้านเสือนะคะ ถอดแมสยิ้มหน่อยสิไปใส่แมสยิ้มก็ไม่เห็นนะ
อ่าไปจับต่อเลยครับ แปดสิบสามครับ
อุ้ยเกือบได้แปดสิบสองของคุณแล้วไหมล่ะ อุ้ยทำไมไม่ได้แปดสิบสองนะเศร้าใจ พี่พี่พีพีค่ะ พี่พีมามาพี่พี
พีพีปหกครับ
เอาขึ้นผสมกันเถอะบัดที่นี่ นี่แหละเหมือนกิ่งทองกับใบตำแยนะคะ อายิ้มเธออย่าหลอกน้องเขานะพี่พี่เธอตั้งสติพี่พี่หัวไอ้เป็นตาย่าน ยิ้มพี่พี่ยิ้ม คุณอ่ะ
อ่ะ
พี่พี่จับต่อค่ะพี่พี่กุ๊กกิ๊กดูพี่เขาด้วย
หมายเลขสิบหกครับ
สิบหกค่ะสิบหก
สิบหก ของใครของใครครับ ออโต้ครับออโต้ปสอง
ออโต้ มอบให้พี่พีพีครับ พีพีเธอใส่ที่คาดผมยังไงน่ะทำไมมันน่ากลัวจังเลย ขยับมาให้ตรงกลางระหว่างครูโอ๊กนะคะ อ่ะออโต้จับต่อ
อ่ะออโต้จับต่อเลยครับ
ออโต้ภาวนาเลยออโต้ของครูฝนคนเดียวออโต้
หมายเลขเจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสาม ของครูแม็กนะคะผูกโบสีอุ้ยเธอได้ทองคำน่ะ เธออย่าพอแล้วนะออโต้เธออย่ากินเด็ดขาดนะออโต้ เสียใจด้วยค่ะคุณไม่ได้ไปต่อของครูแม็กหมดไปแล้ว ออโต้ ถ้าเธอกินอันนี้หมดนะน้ำหนักอีกสิบกิโลเลยนะออโต้เธอคิดดีๆ
หมายเลขสามสิบสี่คร
สามสิบัสี่ค่ะ
บ เจสันครับ
เจสันแม่ครูประจำชั้นอีก เจสันเธอทำหน้าเศร้าทำไมเธอต้องดีใจสิ เธอถ่ายกับแรปเปอร์น่ะ เจสัน
อาเจสันจับต่อเลยครับ หมายเลขยี่สิบสี่ครับ
สี่
กูอัดไว้อยู่นะ กูอัดไว้อยู่นะเว้ย เนี่ยอัดไว้อยู่เนี่ย สิบห้าทีแล้วเนี่ย
เอาอย่าไปชนกล้องของคุณครูนะคะเขาถ่ายทอดสดอยู่ นะคะอันนี้พูดจริงนะคะไม่ได้พูดเล่น
น้องไททันครับ
ไตตัน ไตตันค่ะไตตัน เอาจะพูดทำไม ไตตัน ใส่ทองคำแท่งนะคะ ขุด
อาไททันมอบ
ขุดออกมาจากบ่อเมื่อเช้านี้นะคะ ไตตันจับต่อเลยค่ะกุ๊กกิ๊กดูน้องด้วยค่ะ
หมายเลขห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่นะคะ ของพี่สปายป สี่นะคะ ขยับมาอย่าทำหน้าเศร้าค่ะเราต้องยิ้มค่ะยิ้มแต่ตั้นยิ้ม อ่ะพี่สปายจับต่อเลย
หมายเลขหกสิบสี่ครับ ของพี่ซิดนีย์นะครับ
พี่ซินนี่ค่ะ ซินนี่เอาเสื้อแขนยาวออกได้ไหมอ่ะ อ่ะยิ้มค่ะซินนี่ยิ้มอย่าเศร้าซินนี่ขอหนึ่งงานยิ้มซินนี่ยิ้มโอ้ยิ้มให้แน่โอ้ยิ้มยิ้ม อ่ะครูกลับไปฝันเอาเลขยังได้จะถูกกว่าอีก
หมายเลขห้าสิบเก้าครับ เห็นไหมเห็นหมวกฮอกกี้สีแดงไหมครับ
<laughs> ที่นี่เธอเป็นผู้โชคดีเลยนะไม่ต้องลุ้นเลย
น้ำมนต์ครับน้ำมนต์
น้ำมนต์ค่ะน้ำมนต์มอบของรางวัลให้พี่เขาด้วย <laughs> ทีนี่แบบหนูหนูหนูดีใจมากค่ะหนูไม่ต้องเปิดกล่องค่ะขยะก็ไม่มีค่ะโลกนี่แหละลดภาวะโลกร้อนนะคะ พี่น้ำน้ำมนต์ยิ้มสิน้ำมนต์
มามอบของรางวัลให้พี่ครับ
อ่ะมองกล้องค่ะยิ้มหล่อๆลูก ซินนี่ยิ้มให้ครูหน่อยซินนี่นิมนต์นิมนต์พระเลยนะถ้าไม่ยิ้มน่ะ
ไปครับน้ำมนต์
น้ำมนต์จับฉลากเลยค่ะน้ำมนต์ โอ้เอาลงต่ำหน่อยน้ำมนต์เขาไม่ถึง
หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ น่าจะเป็นของน้องปหนึ่งปสองหรือเปล่า อย่าไปชนกล้องของคุณครูนะคะ
น้องโฟมปสองครับ
โฟมโฟมมาครับว้าว อันนี้ซันต้าตัวจริง ซันต้ามินิ ทำไมใกล้เคียงกันจังเลยเนี่ยให้น้ำมนต์
อ่าน้ำมนต์ค่ะไป
อ่านโฟมไปจับต่อน้ำมนต์ เชิญค่ะ น้ำมนต์ไปเอาน้ำกระเป๋าเลยครับ
เออสวัสดีชาว
โฟมเธอได้ของครูหรือเปล่า
คน
อิ่มนะ
หมายเลขแปดสิบ
อย่าบอกนะว่า
แปดสิบเอ็ดครับเอแคร์
โอ้ย สุย โอ้ของพี่เอแคร์นะคะเขาอาจจะเหมาร้านของเขามาใส่เลยก็ได้นะคะเปิดออกมาจะเหมือนกระเป๋าโด
สวัสดีชาว Free Fire นะครับทุกคนก็ดูข้างหน้าเรานะครับ
เรมอนนะคะมีทุกอย่าง หันหน้ามาอุ๊ยสายรถเดียวกันได้ได้ของเหมือนแลกกันเลยเนาะ เอแคร์จับค่ะ ใบบัวคุ้มค่าที่สุดแล้ว นอนเลยทีนี้นอนครับ
หมายเลขหกสิบครับ
หมายเลขหกสิบค่ะ ของวินีเชียไม่ได้หรอวินีเชียวิ่งตาตื่นเลย ได้อุ้ยทำไมคนที่หุ่นแบบนี้ทำไมถึงได้ช็อกโกแลตเยอะจังออโต้ก็ไปอีกคนนึงแล้วนะเมื่อกี้นี่ เอาไปขายต่อนะเอแคร์อย่ากินเองนะคะสิบกิโลเลยนะลูกท่องไว้ ยิ้มค่ะอุ้ยยิ้มเหมือนเศร้าเลยเอแคร์เธอเศร้าหรือเธอดีใจเนี่ย
อ่าวีจับต่อเลยครับ
วีเอาให้มันได้ของครูเธอจะได้อิ่ม วีถ้าเราได้ของการแสดงว่าเราโชคชะตาถึงกันเลยนะวินิเชีย
หมายเลขสามสิบเอ็ดครับ
อุ้ยโชคร้ายจังเลยได้สามสิบเอ็ด เฟิร์สเหรอเฟิร์สปห้าเหรอ โอ้ ว่าไม่ได้นะ วินิเชียเขาอาจจะใส่แบงค์พันไว้ก็ได้นะวินิเชียแบงค์ที่พันไว้น่ะ ยี่สิบบาทอ่ะพันไว้ วี เฟิร์สภาวนาเลยแซนด์วิชครูฝนแซนด์วิชครูฝนท่องไว้ในใจ <laughs> บูดไม่ได้เดี๋ยวครูโอ๊คกินต่ออยู่
ยี่สิบเก้าครับ
หมายเลขยี่สิบเก้านะคะ อ่ะนั่งลงนะคะ เอาพี่เอาได้ของเพื่อนตัวเองเหรอนี่แหละเขาเรียกว่าพรหมลิขิตได้ของรถเก๋งปกติแล้วรถเก๋งเขาจะมาแบบน้ำท่วมวันนี้เขามาหล่อนะล็อกนะคะล็อกล็อกกางเกงขาด หุยอะไรเนี่ยโสมเกาหลีเหรอ บำรุงสุขภาพไง อย่าเศร้า ได้กับของครูไหม ทำไมไม่มีใครอยากได้ของครูเลย เก๋งต้องได้ของครูนะ เท่าไหร่ แปด หมายเลขเจ็ดเหรอคะ ของครูห้องครูน้อยหรือเปล่าหมายเลขเจ็ดน่ะ โอ้น้องนัชชา
อ่าของน้องนัชชาครับ
นัชชาอย่าเศร้าลูกพี่เขาแค่จับได้ หนูก็จะได้จับ <laughs> ไหนอยู่เนาะ ครูโอ๊คสติค่ะสติครูโอ๊คง่วงไหมคะอ่ะนวดเด็กนวดหลังให้ครูโอ๊คหน่อยโปเช่น่ะ
หมายเลขแปดสิบ
สอง
หกครับ
<laughs> ทำไมไม่มีใครได้ของคุณครูเลยเสียใจ
นักรบครับนักรบ
นักรบนักรบ ใครบอกว่าคุณครูโชคร้ายครูอาจจะเอาใส่กุญแจรถเหมือนกล่องสุ่มก็ได้ เธออย่าเสียใจนะป๋องแปงแล้วเธอจะเสียใจ หลายร้านค่ะเพราะว่าซื้อหลายที่
หมายเลขหกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดค่ะ อาโนอาโน
อาโน
อาโน นักนักรบหนูอย่าเพิ่งเศร้าคุณลูกให้พี่เขามอบก่อน เขาอาจจะใส่ทองคำแท่งก็ได้นะ อ่ะยิ้มยิ้มใส่ครูโอ๊คค่ะโอ้ยมีบริการนวดด้วยเหรอเนี่ย อาโนจับต่ออาโนภาวนาเลยของครูเท่านั้น
หมายเลขสามสิบห้าครับ
หมายเลขสามสิบห้าค่ะน่าจะเป็นแถวแถวปสองปสาม ของใครคะกล่องนี้ของใครนี่นาบีนี่ของใคร ไม่มีชื่อค่ะดูค่ะโอ้ของพี่กาฟิล กาฟิลเธอต้องมีชื่อนะ ผู้น้อยไม่เขียนให้ <laughs> ขยับมาค่ะ
อ่ะมาทางนี้ครับโอเค
กาฟิลมองกล้องค่ะยิ้มค่ะเอออาโนไม่ต้องยิ้มก็ได้ใส่แมสน่ะ กาฟิลของครูไหม
แปดสิบครับ
เศร้าใจอีกแล้ว
จูลี่
จูลี่หรือเปล่าจูลี่จูลี่มอบค่ะ
จูลี่ครับ
จูลี่เดินเร็วๆค่ะจูลี่ทำเวลาค่ะครูก็ทำใจแล้วนะตอนนี้เพราะว่ามันหนึ่งชั่วโมงแล้วนี่จุนมาค่ะเร็วๆขยับมาหากล้องนะคะดูครูโอ๊คเป็นศูนย์กลางนะคะยิ้มค่ะยิ้มด้วยความมั่นใจแล้วหน้าสวยมั่นใจ
ไปครับจูลี่
ใครแฮกเตอร์แฮกเตอร์อย่าฉีกสิครับแฮกเตอร์ไม่เอา
หมายเลขสี่สิบเก้าโจโฉครับ
ของใคร โจโฉ